สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงรายปีให้กับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปีของการเปลี่ยนแปลงทุกด้านนะคะ ลัคนาพฤษภเป็นเจ้าภาพต้อนรับดาวพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ จะมีการย้ายของดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทับลัคนาคุณเลยนะคะ ส่งผลให้มีอิทธิพลกับลัคนาของคุณถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ สำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ เตรียมตัวรับสิ่งดีๆได้เลยสำหรับคนพฤษภนะคะ น่าจะเป็น ลัคนาราศีอันดับต้นๆอันดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคนพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่าโหหลายๆท่านบางคนก็เลือกเป็นลัคนาพิจิกอันดับหนึ่งในปีหน้าแต่บางท่านก็บอกว่าเป็นคนลัคนาพฤษภนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ถ้าดูเรื่องของดวงดาวมุมดาวที่มันจะดีไปยาวๆอ่ะ น่าจะเป็นลัคนาพฤษภนะคะ เพราะว่าคนพฤษภเนี่ยจะดีไปหลายปีนะคะ ปีหกเจ็ด ปีหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์เนี่ยยังดีนะ สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภอ่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ส่วนคนพิจิกปีหกเจ็ดอ่ะดี แต่ปีหกแปดอ่ะพฤหัสจะตกภพมรณะอันนั้นต้อง ต้องระวังนะคะ ต้องระวังในช่วงนั้นนะคะ ก็เลยจะบอกว่าสำหรับคนลัคนาพฤษภเนี่ยนะคะ เรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของคุณ ดวงเปิดนะคะ เป็นช่วงปีที่เรียกว่าจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรก็สามารถที่ทำได้ราบรื่น แล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะนะคะ แต่จะบอกว่าคนที่เป็นคนกลุ่มปัสสาวะราศีนะคะ เมษพฤษภสิงห์ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์ใหญ่นะคะ เรียกว่า ถ้าช่วงไหนที่พฤหัสจรทับลัคนาของคุณนะคะ อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะว่า เพราะว่าบางคนบางท่านนะคะ พฤหัสปีนั้นกลายเป็นกาลกินีปุ๊บ มันจะมีปัญหาทันทีนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวคาดของสามลัคนาเนี่ยนะคะ เมษพฤษภสิงห์นะคะ ถ้าเกิดเป็นคาดปีนั้นทับลัคนาปุ๊บ หรือว่าทับดาวอายุของคุณ ทับตานุรักษ์ของคุณอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ เกิดการเจ็บป่วย เจ็บไข้ไม่สบาย อุบัติเหตุเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้นมากมายนะคะ ดังนั้นถ้า ปีไหนที่พฤหัสทับลัคนา ทับดาวอายุเดิมของคุณ ทับตานุรักษ์ของคุณยังต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าไม่เป็นกาลกินีนี่มีแต่ดีกับดีนะคะ แต่ถ้าเป็นกาลกินีปุ๊บก็ต้องระมัดระวังในช่วงปีนั้นนะคะ สำหรับคนพฤษภนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ในคลิปนี้แม่หมอจะทายภาพรวมนะคะ ซึ่งมันส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่จะแบบ พฤหัสบดีเป็นคาดนะคะ ส่วนมากแล้วก็ จะให้คุณสูงนะคะ ถ้าพฤหัสทับลัคนา ลัคนาราศีใดก็ตามนะคะ ส่วนมากจะส่งผลที่ดีมากกว่า เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ เป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะให้ผลที่ดีกับ สิบสอง ลัคนาราศีมากกว่านะคะ ถึงแม้จะเป็นเจ้าเรือนทุสถานภพ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลเสียร้ายแรงอะไรมากนะคะ ถ้าช่วงไหนที่แบบดาวพฤหัสบดีนะคะ จรมาสัมพันธ์ลัคนา ก็มีโอกาสที่จะทำให้คนคนนั้นมีโชคมีลาภเกิดขึ้นในปีนั้นนะคะ สำหรับคนพฤษภก็เป็นเจ้าภาพเลยนะคะ เจ้าภาพทั้งพฤหัสบดี เจ้าภาพทั้งมฤตยูนะคะ สำหรับคนพฤษภนะคะ ก็แน่นอนว่าพฤหัส ที่อยู่กับดาวมฤตยูนะคะ จะต้องเกี่ยวข้องกับความคิดการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมใหม่ๆแน่นอนนะคะ เพราะดาวพฤหัสคือดาวของปัญญาความคิดนะคะ ส่วนมฤตยูคือสิ่งที่แปลกใหม่ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ Sixth Sense นะคะ เรียกว่าคนพฤษภเนี่ย จะมีสัมผัสพิเศษเยอะเหมือนกันนะ ในช่วงเจ็ดปีที่มฤตยูทับลัคนาคุณนะคะ เรียกว่าคนลัคนาพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเห็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้เยอะนะคะ ยิ่งช่วงปีหน้าดาวพฤหัสทับลัคด้วยนะคะ เรียกว่าก็อาจจะมีเห็นอะไรแปลกๆนะคะ หรือว่าใครฝันอะไรที่แบบมีคนมาบอกหวย บอกลอตเตอรี่อะไรก็ลองซื้อไว้นะ หลังพฤหัสทับลัคคุณอาจมีโชคลาภได้นะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็โดยตรงอยู่แล้วค่ะ เข้ามาจากเจ้าเรือนลาภะของคุณโชคลาภความสำเร็จค่ะ มาทับลัคนาเลยอย่างเงี้ย มันจะไปไหนเสียโชคลาภนะคะ แต่ว่า ดาวพฤหัสก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือภพมรณะนะคะ ภพมรณะเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพลัดถิ่นฐาน ย้ายที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลง การเลิกราหย่าร้างนะคะ ดังนั้นคนพฤษภ keyword ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือหนึ่งอันดับหนึ่งเลยคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ทิศทางจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่านะคะ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ คนพฤษภนะคะ ถ้าพฤหัสไม่เป็นกาลกินีในปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ทีนี้เราจะมาไล่ดาวกันนะคะ ในส่วนของการงานของคนลัคนาพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ การงานไปดูดาวการงาน ดาวการงานของคุณคือดาวพระราหูนะคะ ตอนนี้ย้ายแล้ว ย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา การงานค่อนข้างมีปัญหาเยอะ คนพฤษภนะคะ งานหนักงานเหนื่อย บางคนลาออกจากงานนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการงาน จำไว้ว่าถ้าดาวกามะของคุณอยู่ที่ภพวินาศเมื่อไหร่แล้วนะคะ จะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการงานนะคะ หรือมีคนเอาผลงานของคุณไปเชิดหน้าชูตานะคะ ทำให้ขาดโอกาสในเรื่องของผลงานไปนะคะ แต่ตอนนี้ ย้ายแล้วนะคะ การงานของคุณย้ายเข้าไปภพลาภะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนภพลาภะนะคะ ดังนั้น โชคลาภความสำเร็จเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณนั้นนะคะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการงาน การงานจะทำเรื่องของเงินเงินทองทองให้ แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ดังนั้นเป็นปีที่คุณจะเริ่มต้นบุกเบิกอะไรได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่เกณฑ์นี้ต้องไปเริ่มหลัง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เพราะว่าช่วง สี่ เดือนแรกของปีนะคะ ก่อนวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่ะมันยังมีปัญหาหรือว่ามันยังมีความไม่พร้อมหลายอย่างนะคะมันเหมือนกับว่างานมันสร้างเงินให้กับคุณก็จริงแต่เงินบางส่วนของคุณน่ะนะคะมันไม่ได้เข้าถึงตัวคุณมันไปจับจ่ายใช้สอยมันมีเรื่องที่ที่คุณต้องจ่ายจำเป็นต้องจ่ายอะนะคะมันไม่ค่อยเหลือเก็บนะคะดังนั้นแล้วนะคะหลัง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ราภะโชคลาภความสำเร็จเงินทองต่างๆมันจะเข้าถึงตัวคุณเลยเพราะว่าดาวพฤหัสจะไปทับลัคนาคุณนะคะอันนี้คือดาวชิ่งสามนะคะเนี่ยหลายคนงงดาวชิ่งสองชิ่งสามของแม่หมอนะคะก็คือถ้าไล่เรื่องของอ่าการงานอะเราไปเล่าไล่ตั้งแต่ภพการงานของคุณก็คือราศีกุมนะคะที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ตอนนี้นะคะเสาร์ไปทับเรือนการงานของคุณนะคะแต่เสาร์มาจากเจ้าเรือนที่ดีก็คือภพสุภะภพของความเจริญก้าวหน้าภพของชื่อเสียงการได้รับการยอมรับนะคะไปทับปุ๊บนะคะ ก็จะส่งผลให้การงานของคุณมีอาการยังไงคะ หนัก นะคะบางคนบางท่านหนักเหนื่อยต้องใช้แรงงานบางคนบางท่านไม่ได้ใช้แรงงานหรอกใช้ความคิดเยอะนะคะหรือว่ากดดันเยอะนะคะแต่ว่าจะบอกว่าทำไปเถอะเพราะว่าดาวชิ่งสองมันดีดาวชิ่งสองคืออะไรดาวชิ่งสองก็คือดาวเจ้าเรือนของราศีกุมก็คือดาวพระราหูนะคะตอนนี้ย้ายไปที่ราศีมีนนะคะ ราศีมีนก็คือภพลาภะภพลาภะนี่ก็คือภพของโชคลาภความสำเร็จมีมีดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะแต่ตอนนี้ก็คือสี่เดือนแรกดาวพฤหัสบดีเขาอยู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพวินาศของคุณนะคะ ดังนั้นมันเป็นช่วงสี่เดือนแรกเป็นช่วงที่คุณจะต้องเตรียมตัวเคลียร์ตัวเอง ในการที่คุณจะบุกเบิกสิ่งต่างๆนะคะพอหลังสี่เดือนปุ๊บวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดดาวพฤหัสย้ายราศีทับลัคนาปุ๊บเป็นช่วงที่คุณจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะสำหรับคนพฤษภอ่าสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวเราเพิ่มมากขึ้นแหละนะคะหลังวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่คือดาวชิ่งสามนะคะของแม่หมอนะคะ อันนี้ตั้งขึ้นมาเองนะคะทุกคนเพื่อให้มองเห็นภาพนะคะ ดังนั้นเรื่องของการงานของคนลัคนาพฤษภเหนื่อยหนัก อดทนหน่อยอดทนหน่อยนะคะ อีกสักสองสามปีนะคะจะประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะในการทายดวงรายปีแม่หมอจะใช้ดาวตรีเทพสามดวงนั่นคือดาวพฤหัสราหูแล้วก็เสาร์นะคะแล้วก็มีมฤตยู เข้ามาร่วมด้วยในการทำนายนะคะก็จะมีการทำนายที่ แปลกแตกต่างจาก ช่องอื่นๆเหมือนกันนะก็อยากให้ทุกคนมาติดตามนะคะเพราะว่านอกจากแม่หมอจะดูเรื่องของภพเรือนของดาวให้แล้วยังดูลักษณะนิสัยของดาวให้ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนนะคะการงานนะคะเรามาพูดถึงเรื่องของการงานต่อสำหรับคนพฤษภนะคะทำอะไรถึงจะดีแม่หมอทำทุกอย่างได้เลยคนพฤษภขยันตั้งใจอดทนแน่นอนประสบความสำเร็จนะคะแต่มันจะเหนื่อยจะหนักหน่อยนะ บางคนอาอาจจะมีงบน้อยไปขายของตามตลอดตลาดนงตลาดนัดอ่ะทำได้นะคะทำได้นะแต่ว่าบางทีสถานการณ์ที่คุณไปเจอมันอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่มันแบบ ลมเย็นสบายพัดโชยเอื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าอากาศร้อนอบอ้าวนะร้อนก็ต้องเอาพัดลมมาเป่าอะไรประมาณนี้นะต้องบอกแบบนี้นะทุกคนนะคะหรือว่า อาจจะไปขายริมทะเลลมเย็นๆก็ได้ค่ะแต่ว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้น้อยนะคะมาเยอะค่ะนะคะอาจจะแบบว่าขายไม่ทันต้องหาคนช่วยลักษณะนี้นะคนพฤษภมันไม่ได้ง่ายนะคะแต่มันได้เงินมันเห็นเงินเออต้องบอกแบบนี้ ดวงของคนพฤษภนะคะหรือว่าใครที่ทำงานประจำเป็นข้าราชการอะไรประมาณนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะเปลี่ยนยังไงนะคะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งขึ้นก็ได้ใกล้ชิดเจ้านายบุคคลสำคัญใหญ่ๆก็ได้นะคะแต่อึดอัด วางตัวไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภจะเป็นแนวๆนั้นนะคะทำไปเถอะนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการเนี่ย น่าจะรุ่งพุ่งแรงนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะการเงินน่ะดีดีอยู่แล้วเรื่องของการเงินของคนลัคนาพฤษภนะคะโชคลาภจะมาเรื่อยๆนะคะใครอยากจะเสี่ยงดวงนะคะเสี่ยงได้เลยค่ะนะคะหลัง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะค่อนข้างมีโชคมีลาภนะคะ ลาภลอยลาภอะไรต่างๆเนี่ยมาเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนลัคนาพฤษภ และก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะค่อนข้างซื้อหวยบ่อยสำหรับคนพฤษภ ชอบจริงๆเลยเลยเรื่องของการเสี่ยงดวงเนี่ยนะคะเพราะว่าพระราหูไปสัมพันธ์ลัคนาคุณนะคะพระราหูในภพลาภะนะคะจะสัมพันธ์ลัคนาคุณจะทำให้คุณกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงนะคะทำให้คุณกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลงทุนนะคะดังนั้นก็เอาแต่พอดีเอาแต่พอประมาณตามพื้นดวง ตามสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะแต่แน่นอนว่าถ้าใครที่ไม่เคยซื้อเลยเนี่ย ก็ลองติดลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบก็ได้ไม่เป็นไรนะคะดวงมันมาแล้วนะนะคะ ก็ลองเสี่ยงดูบ้างสักใบสองใบนะคะถ้ามันถ้ามันไม่เดือดร้อนอะไรนะถ้ามันซื้อแล้วมันมีปัญหาก็อย่าเพิ่งเสี่ยงเอาช่วงเดือนที่มัน เรียกว่าเราซื้อแล้วมันสบายๆนะนะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็คือดาว ดาวตรีเทพนะคะดาวตรีเทพ สามดวงเนี่ยส่งผลที่ดีให้กับคุณหมดเลยนะคะสำหรับคนพฤษภแต่แน่นอนว่าดาวเสาร์ในภพกัมมะเนี่ยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบว่า ค่อนข้างตะหนีถี่เหนียวนะคะขี้เหนียวมากคนพฤษภนะคะเมื่อเสาร์ทับอยู่ที่เรือนการงานของคุณจะค่อนข้างขี้เหนียวหรือว่าทำอะไรแบบรอบคอบมากขึ้นนะคะทำอะไรแบบอ่ามีความช้านิดนึงแหละแต่ว่ามันมั่นคงสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะจะทำอะไรคิดนานคิดช้านะสำหรับคนพฤษภแต่ว่ามันเป็นข้อดีนะคะเป็นข้อดีการประหยัดมัธยัสถ์นี่ก็เป็นข้อดีมันทำให้คุณมีเงินมีทองเห็นเงินก้อนนะคะคือประหยัดเนี่ยประหยัดในส่วนที่มันไม่จำเป็นนะค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นนี่ตัดออกไปได้เลยนะคะส่วนการประหยัดแบบประหยัดอดข้าวอดน้ำไม่ต้องไปอดขนาดนั้นนะคะกินให้ครบห้าหมู่นะคะเพราะว่าการที่คุณไปประหยัดแบบนั้นนะคะมีส่วนทำให้สุขภาพร่างกายของคุณมีปัญหาเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้นะมันไม่คุ้มกับค่ารักษาพยาบาลนะคะคือว่าไม่ต้องไปประหยัดขนาดนั้นเอาให้พอดีนะคะเรื่องของการประหยัดมัธยัสถ์นะเพราะว่าคุณยังมีดาวมฤตยูทับลัคนาอยู่นะคนพฤษภ ยังต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพมากๆตรวจเช็คสุขภาพด้วยสำหรับคนพฤษภ ที่ต้องระวังคือสุขภาพสำหรับคนพฤษภนะคะ ระวังของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ที่มันจะมาแปลกๆนะคะ ลองไปเช็คตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนิดนึงสำหรับคนพฤษภนะคะ แน่นอนว่าคนพฤษภ keyword ของคุณคือการเปลี่ยนแปลงและก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านนะคะ ทั้งเรื่องของที่อยู่อาศัย เมื่อพฤหัสทับลัคเนี่ยหนึ่งเลย อาจจะย้ายถิ่นฐานนะคะ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ คือบางคนบางท่านอะนะคะ อาจจะอยู่เป็นโสดอยู่นะคะ ยังไม่มีแฟน แต่ไปไปมาๆปรากฏว่า ไปเจอแฟนต่างชาติคุยกันแป๊บๆ สองสามเดือน เขามาขอแต่งงานแล้วก็บินไปอยู่กับเขาเลยแบบนี้ เป็นไปได้นะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภเพราะว่าดวงเขามาแบบนั้นนะคะ มีโอกาสได้สายฝอนะคะ แฟนฝรั่งนะ สายฝอก็คือแนวฝรั่งนั่นเองนะคะ ต่างชาติต่างภาษาเนี่ย มีโอกาสสูงนะสำหรับคนพฤษภนะคะ ส่วนใครที่เดินเรื่องจะไปทำงานต่างประเทศ มีโอกาสได้ไปสูงมากค่ะ ในปีหน้านะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนสูงเหมือนกันสำหรับคนพฤษภนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ คนที่ไม่ใช่จะจบจะจากกันไปนะคะ เมื่อพฤหัสมาทับลัคนะคะ มีโอกาสที่คนเดิมๆคนเก่าๆที่ไม่ใช่จะผ่านไปนะคะ แล้วก็จะมีคนใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามาสำหรับสถานะคนโสด ส่วนคนมีคู่คบกันมานานนะคะ พฤหัสทับลัคแล้วก็ยังรักกันดีอยู่ ก็มีโอกาสที่จะแต่งงานสูงค่ะนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีลัคนาพฤษภหลายๆคู่นะคะ อาจจะเข้าสู่ประตูประตูวิวาห์ได้หลายคนนะคะ หลายคู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่มี แฟนแต่งงานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มีคู่มีแฟนที่แต่งงานแล้วนะคะ มีโอกาสมีบุตรได้นะคะ เมื่อพฤหัสทับลัคนานะคะ ต้องบอกแบบนี้สำหรับคนพฤษภนะคะ ส่วนมากจะดีทุกอย่างนะคะ ส่วนมากจะดีทุกอย่าง ถ้าพฤหัสปีนั้นไม่เป็นกาลกินีนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ ยิ่งจะชัดเจนขึ้นหลังพฤหัสทับลัคนาของคุณ เพราะว่าดาวพฤหัสมาจากภพลาภะแล้วก็ภพมรณะ แม่หมอบอกไปแล้วว่าคำว่ามรณะคืออะไร มรณะคือการพัดถิ่นพัดฐาน ย้ายที่อยู่อาศัย มรณะคือการเลิกราหย่าร้าง คนที่ไม่ใช่จะจบจะจาก และจะเจอคนที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่ศีลเสมอกัน เป็นคู่บุพเพสันนิวาส คู่ที่จะมาส่งเสริมเจ้าชะตานะคะ และก็ สิ่งที่จะบอกคนลัคนาพฤษภมากๆเลยก็คือการกระทำบางอย่างของคุณทุกอย่างจะต้องอยู่ในกฎของหลักศีลห้าเท่านั้นนะคะ ถ้าผิดจากหลักศีลห้าแล้วก็คือดวงมันจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรม ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณทำผิดศีลห้าข้อแล้วก็แน่นอนว่าโอกาสที่คุณจะไปถึงฝันประสบความสำเร็จจริงๆนั้นก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคนพฤษภนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่บอกว่าแม่หมอเราเป็นคนขี้อาย เราคงไม่ได้หรอกแฟนฝรั่ง เราไม่กล้าพูดแล้วเราก็แบบขาดความมั่นใจในตัวเอง เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนตัวเองไงนะคะ เพราะว่าคนพฤษภเนี่ยนะคะ keyword ของคุณคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปีหน้าไม่กล้าก็ต้องกล้าแหละค่ะนะคะ พระราหู เรียกว่าโยกหลังลัคนาคุณแบบเนี้ย ใจมันจะกล้าขึ้นนะคะ ใจมันจะกล้าขึ้น ใจมันจะนักเลงมากขึ้น แล้วดาวมฤตยูทับลัคนาคุณอ่ะ จากที่แต่งตัวเฉยๆธรรมดาเนี่ย อาจจะแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ด เปลี่ยนบุคลิกภาพไปเลยก็ได้สำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ บางคนบางท่านไปศัลยกรรมตกแต่งให้สวยให้หล่อขึ้นก็มีนะคนพฤษภนะคะ แต่เกณฑ์ศัลยกรรมขอแนะนำว่าให้หลังวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ หลังวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด แล้วก็ดูช่วงเดือนที่ดาวศุกร์เดินดีอยู่ในภพที่ดีมาตรฐานดาวที่ดี จะทำให้คุณศัลยกรรมออกมาสวยออกมาหล่อนะคะ เพราะทำไมถึงบอกว่าหลังวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด จะดีกว่า เพราะว่าช่วงนั้นดาวพฤหัสทับลัคนาอาจจะเจอหมอดีหมอเก่ง และก็อาจจะเจอเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในกลุ่มของวงการความงามสถาบันความงามอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนพฤษภต้องบอกแบบนี้นะ เพราะว่าปีหน้าคุณไปดูดวงเมืองประเทศไทยนะคะ ซึ่งแม่หมอได้ทำคลิปออกไปแล้วนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มปัญญาประดิษฐ์เยอะนะคะ ในช่วงปีหน้านะคะ ก็คอยติดตามดูใครที่ยังไม่ได้ชมคลิป ดวงเมืองดวงประเทศไทยไปดูคลิปของลัคนาราศีเมษดูนะคะ ว่าแม่หมอปล่อยคลิปออกไปแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภก็เป็นประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเอาไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของคุณนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอไปแล้ว ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ